ทำประกันภัยรถยนต์กับทิพยประกันภัยดียังไงดูนี่ค่ะ
หืมรถชนครับพี่
เดี๋ยวแม่โทรเรียกประกัน ฮัลโหล มาไว
น้ำครับ
ใส่ใจ
ไม่มากเรื่อง
ต่อเลยค่ะ
ทิป Smart Assist บริการพิเศษพร้อมดูแลคุณทุกสถานการณ์
ครบทุกประกันภัยรถยนต์จากทิพยประกันภัยชั้นหนึ่งเริ่มต้นเพียง สี่พันเก้าร้อย บาท
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับธรรมะธัมโม โง่กันอยู่ได้ เป็นรายการที่ไม่ต้องการ ว่ากล่าวใคร แต่ต้องการฉุดกระชากลากใจ ให้เราได้ใส่ใจศึกษา คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ไปให้ถึง แก่นแท้ ซึ่ง สิ่งที่เราจะต้องตระหนักคิดและพิจารณา นะครับก็คือ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ใช้ระยะเวลาอย่างยาวนาน นะครับ ภาษาสำหรับผู้ที่เป็นชาวพุทธและสนใจ ศึกษาจะได้ยินมาบ่อยมากว่าต้องใช้เวลาถึงสี่อสงไขย แสนมหากัป โอ้โหไม่รู้ว่ามันจะเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน กี่ล้าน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 ปีนะครับ ต้องใช้คำแบบนั้น พ่อแม่ครูอาจารย์บางรูปบางท่านได้บอกว่า เปรียบเวลาดังกล่าวแล้วเหมือนกับโลกใบหนึ่ง แตกดับไป ห้าครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ตรงนี้ถ้าเราคิดและพิจารณานะครับ เราก็จะเห็นว่า เมื่อพิจารณาถึง ระยะเวลาแห่งการเวียนว่ายตายเกิดของเราท่านทั้งหลาย มันก็ยาวนานมาแบบนั้นเหมือนกัน ไม่ได้หมายความว่าชีวิตเราก็อยู่กับโลกใบนี้ ตามห้วงเวลานี้ที่ เราได้รับการศึกษาประวัติศาสตร์สืบทอดกันมานะครับ ในความหมายของทางพุทธแล้วนะครับ การเวียนว่ายตายเกิดของเรามา มัน ยาวนาน และไม่มีที่สิ้นสุดแต่มันมีที่สิ้นสุดนะครับที่สิ้นสุด ที่ว่านั้นก็คือ การหลุดออกจากกระแสแห่งกรรมซึ่งเป็นเหตุของการ เวียนว่ายตายเกิดนั่นเอง ทีนี้ เวลาเราพูดถึงเรื่องของการนะครับหลุดออกจากกระแสแห่งกรรมหรือการหลุดพ้นไม่เวียนว่ายตายเกิดเนี่ย ในพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับ เราจะได้ยิน กันอยู่เรื่อย ว่าโอ้ย คำสอนของพระพุทธศาสนานั้น นะ เป็นธรรมชาติ เป็นไปตามธรรมชาติโอ้บางรายไปใช้คำโน่นไปเลยว่าเป็นไปตามวิทยาศาสตร์ ซึ่งในความจริงแล้วเนี่ยนะครับวิทยาศาสตร์เนี่ย มาตามหลังคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โอ้โหอย่างยาวนาน คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เป็นคำสอน ที่ เราพูดกัน ในความหมายที่ว่า มันเป็นธรรมชาติ แต่ ท่านผู้ชมเคยตั้งคำถามไหมครับ ว่าความหมายของคำว่า ธรรมชาติที่เราพูดพูดกันนั้น มันคือธรรมชาติ ของอะไรนะ และธรรมชาตินั้นมันเป็นอย่างไร วันนี้นะครับผมอยากจะมาเล่าประสบการณ์ตรง ว่าธรรมชาติที่ผมเข้าใจนั้นนะครับ มันทำให้ผมเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เป็นใบเบิกทางที่จะนำพาไปสู่การไม่เวียนว่ายตายเกิดต่อไป อ่านี่แหละครับความหมายของคำว่าธรรมชาตินะครับไม่ใช่ คำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นธรรมชาตินะเพราะธรรมชาติมันก็เป็นไปตามธรรมชาติ ซึ่งไม่รู้ว่าอะไร นะครับ เราก็กลับมาดู คำสอนอันเป็นธรรมชาติที่ว่า เราจะต้องเข้าใจหลัก ใหญ่ใจความ นะครับ อันเป็น หลักแห่งคำสอน ของพระพุทธศาสนาหลักอันเป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นก็คือ สรรพสิ่ง เป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา สรรพสิ่ง ที่ว่า เป็น อนิจจังทุกขังอนัตตา ก็ต้องมาทำความเข้าใจกันว่า มัน หมายความว่าอะไรอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยแหละครับมันเป็นไปตามกฎธรรมชาติกฎธรรมชาติที่ว่า คือกฎอะไร ก็คือกฎ ของวัตถุและจิต เรามาดู กฎของวัตถุก่อน นะครับกฎของวัตถุที่เป็นไปตามธรรมชาติคือ มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา นะผมก็จะทบทวนให้ฟังนะครับว่าหลวงปู่ดูล ท่านเคยบอกว่าทุกสิ่งเนี่ยนะที่เราเรียกว่ามันเป็นรูปเนี่ย นะ มันมีขนาดเล็กๆที่มองไม่เห็น นะและมันมีช่องว่างไอ้รูป เราก็เรียกรูปไอ้ช่องว่างเนี่ยก็เรียกว่านามทีนี้ท่านผู้ชมอย่าสับสนนะครับเวลาเราใช้คำว่ารูปนามมันมีศัพท์ภาษามากมายในคำสอนของศาสนาพุทธที่เหมือนเหมือนกันแต่เวลาใช้ต่างเวลาใช้ต่างสถานที่ใช้ต่างกันในการที่จะสอนนะครับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพ่อแม่ครูอาจารย์ความหมายมันแตกต่างกันไป แต่เรากำลังพูดในความหมายตอนนี้ ความหมายตอนนี้คืออะไร ความหมายในตอนนี้หลวงปู่ดูลท่านบอกว่า วัตถุ มันเล็กๆตามองไม่เห็นมันมีช่องว่างแล้ว วัตถุมันก็จะหมุนรอบช่องว่าง อ่าอันนี้แหละครับผมมาย้ำว่าถ้าตามวิทยาศาสตร์ ที่ได้ค้นพบมันคืออะไร มันก็คืออะตอม นะที่มันมี นิวเคลียสอิเล็กตรอนนิวตรอนโปรตอนนะ หมุนและหลังจากนั้นมันก็มาก่อรูปไปเป็นธาตุ จากธาตุก็ไปเป็นเซลล์เซลล์ไปเป็นเนื้อเยื่อ นะครับ ของ ทุกอย่างที่เป็นวัตถุ รวมทั้ง ร่างกายของเราด้วยทีนี้ ไอ้ร่างกายของเราที่ว่าเนี่ยนะครับ มันอยู่ภายใต้กฎอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างไร ก็ลองทบทวนด้วยครับเราเกิดมา เป็นสเปิร์มตัวเดียวที่ทะลุมานะครับมากลาย ฟักตัวเป็นก้อนเลือด ก้อนเนื้อ ห้าแง่งนะครับแล้วก็พัฒนา จนมีเนื้อหนังมังสาตับไตไส้พุง แล้วก็คลอดออกมาอวัยวะครบหมด อัศจรรย์ไหมครับ จากสเปิร์มตัวหนึ่งนะครับ และ กลายมาเป็นก้อนเลือดและกลายมาเป็นตัวเราความจริงถ้าเราไปดูมันก็คล้ายๆเหมือนเราเห็นลูกอ๊อดอะนะแล้วพัฒนากลายมาเป็นตัวกบท่านผู้ชมครับ พอเราเข้าใจตัวนี้ นะครับก็ทำความเข้าใจธรรมชาติ ของสรรพสิ่ง ที่เป็นร่างกายเรา วัตถุที่เป็นร่างกายเรา แต่มันเป็นวัตถุที่มี รูปแบบอีกรูปแบบแต่ในรูปแบบที่แตกต่างกันมันก็อยู่ในหลักการ อันเดียวกัน กับ วัตถุอื่นๆที่เป็นต้นไม้ เป็นหินเป็นดินเป็นทราย นะครับ มันมีกระบวนการการเปลี่ยนแปลง และก็มีอายุของมันและก็นำไปสู่ความเสื่อมสลาย ร่างกายเราก็แบบเดียวกัน นะครับ ร่างกายเราพอมันกลายมาเป็นเซลล์เป็นเนื้อเยื่อแล้วเนี่ยนะครับ มันมีอายุนะครับตามที่หมอสมัยใหม่นักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เขาไปค้นพบก็ปรากฏว่าเฮ้ยเซลล์อันนี้มันมี อายุนะครับของมันเนี่ย สองปีและก็ จะ วิวัฒนาการไปแบบนี้นะครับเติบโตไปเนี่ยห้าสิบรอบ ซึ่งมันเท่าอายุร้อยปีของเราพอดี นะครับทำไมคนเกิดมาร้อยปีก็กรรมมันกำหนดไว้เป็นแบบนั้น เต่าอายุอีกอย่างยุงอายุอีกอย่างปลาอายุอีกอย่างเซลล์ต่างๆมันก็ทำงานไปตามอะไรตาม กฎแห่งกรรม เห็นไหม กฎแห่งกรรมกับธรรมชาติณเวลานี้ที่เราพูดธรรมชาติของวัตถุมันเป็นอันเดียวกันแหละเพราะฉะนั้นธรรมชาติอันเป็นวัตถุของร่างกายเรามันเป็น ไปตามกฎอนิจจังทุกขังอนัตตาและ เรา ต้องเข้าใจอันนี้ นะครับเพราะการเข้าใจอันนี้ทำให้เราตกผลึก ว่าเราตายแน่ นะ เราเจ็บป่วยแน่เราเปลี่ยนแปลงแน่เราแก่แน่หลีกเลี่ยงไปไม่ได้มันเป็นอย่างนี้นี่เป็นเบื้องต้น ที่เราจะต้องเข้าใจ ธรรมชาติของสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นวัตถุ ที่เป็นตัวเรา หรือภาษาในคำสอนของพระพุทธศาสนาก็คือรูป นะ ทีนี้ ความหมายของคำว่าเข้าใจในธรรมชาติตัวนี้มันต้องเข้าใจจริงๆเข้าใจแล้วตกผลึก ไม่ใช่เออฟัง คุณสนธิญาณว่า ก็เข้าใจ ฟังพ่อแม่ครูอาจารย์ว่าก็เข้าใจ แต่เข้าใจแล้วไม่ตกผลึกเนี่ยไม่ได้มันเหมือนเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา ตกผลึกที่ว่าคืออะไรก็คือเราตายแน่ตายแล้วคิดต่อไปสิเอาอะไรไปได้ไหมเอาไปไม่ได้ นะภาษาที่พ่อแม่ครูอาจารย์ว่าก็คือความดีเอาไปได้ ความจริงความดีก็ไม่ควรจะเอาไปเลยครับเพราะระหว่างที่เอาความดีไป เดี๋ยวเราพูดถึงธรรมชาติของจิตมันก็จะติด สิ่งที่เป็นความชั่วเพราะเราไม่สามารถทำความดีได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเวลาเราเวียนว่ายตายเกิดมันไปทั้งดีและชั่ว นะครับส่วนใหญ่พระพุทธเจ้าบอกว่า เวลาไปเกิดใหม่ นะรอดไปสู่สุคติเป็นคนเป็นเทวดาถ้ากระดินในเล็บส่วนใหญ่เท่าดินทั้งโลกนั้นอยู่ในภาวะที่จะต้อง ตกไปสู่สิ่งที่ เรียกว่าทุกขติ คือ เดรัจฉานเปรตอสุรกายและสัตว์นรก นั่น นะครับ ทีนี้ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าเราแตกดับ นะแล้วมันจะสะสมไปทำไม อ๋อสะสมให้ลูกหลาน สะสมให้กับวงตระกูลต่อไป แล้ว ลูกหลานเราไปไงต่อไปมันก็ตาย ลูกตาย หลานเราก็ตาย ตายกันไปตามลำดับแล้ววงตระกูลที่ว่ามันมีอะไรจริง มันไม่มีมันเป็นสิ่งที่เราไปยึด ไปผูกไปติด เอาไว้แต่ท้ายที่สุดนะครับ มัน จบสิ้นอ่านี่คือธรรมชาติของร่างกาย ธรรมชาติของวัตถุ ที่เป็นร่างกายหรือที่เราเรียกว่าเป็นรูปอันนี้เข้าใจมันจะได้ ในแง่มุมธรรมะที่หยาบ หยาบคืออะไร มัน ตระหนักได้ว่าแค่ตาย ร่างกายแตกสลาย เรา จะต้องเข้าใจ นะครับ ธรรมชาติที่ลึกซึ้งกว่านั้นคือธรรมชาติของจิต ธรรมชาติของจิตคืออะไรนี่สิครับ ธรรมชาติของจิต อ่ะ เรา ฟังพ่อแม่ครูอาจารย์ว่ามาเยอะนะครับ โดยความรู้สึกของตัวเราเองก็เหมือนกัน ไม่รู้มันจะวัดอะไรว่ามันคือเป็นจิต นะ มันเป็นทุกอนูที่อยู่ในร่างกายเรา แต่สิ่งที่มันเป็นรูปธรรมชัดมันคือความคิด เห็นไหม คนทุกคนมันคิดไม่เหมือนกัน คิดได้ไม่เท่ากัน อันนี้แหละคือเป็นความแตกต่างแต่ภายใต้ความแตกต่างนี้มันเป็นความแตกต่างของธรรมชาติ ที่ เป็นกระบวนการการทำงานของจิต เท่านั้น สภาวะที่แท้จริงของจิตก็คือจิตเป็นพุทธะ รู้ตื่นรู้ เบิกบาน นะครับสิ่งที่มันเป็นปัญหา ที่นำพาไปสู่ความคิดคือการทำงาน ของจิต นั่นที่ต้องเข้าใจที่การทำงานของจิตของ ใดๆก็ตามแต่ละครับ เวลามันทำงานเนี่ย มันก็จะมีคุณสมบัติมีศักยภาพของมันผมก็จะเรียนย้ำอีก คุณสมบัติศักยภาพของจิตคืออะไร ก็คือหนึ่งมันทำซ้ำซ้ำซ้ำแล้วมันจะเกิดความชำนาญ มันจะเกิดการวิวัฒนาการไปได้เองอันที่สอง จิตมันทำงานได้ทีละอย่าง นะมันมีโอกาสที่รับรู้ผ่านตาหูจมูกลิ้นกาย ใจใจคือรับรู้เรื่องอารมณ์ต่างๆเอามาใคร่ครวญมาคิดแต่เวลามันทำจริงๆเนี่ยมันทำได้ทีละอย่างเพียงแต่มันทำเร็วมันเหมือนเราตักอาหารมานะเห็นสวยนะ ได้กลิ่น หอมอร่อยเข้าปากมันดูเหมือนว่ามันพร้อมไงนะตากับกลิ่นมันเหมือนมาพร้อมไม่หรอกครับมันมาทีละอย่าง ช้าๆอันนี้ที่ต้องเข้าใจว่ามันมีศักยภาพถ้าทำซ้ำๆๆๆๆมันจะเกิดความชำนาญสองมันทำทีละอย่างอันนี้ต้องเข้าใจอันนี้ จากเข้าใจนี้ก็ไปดูเครื่องมือการทำงานของมันมันทำงานผ่านอะไรอ่ะเราเป็นคนมันผ่านตาหูจมูกลิ้นกาย ไปสัมผัสรูปรสกลิ่นเสียง และก็สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งรวมทั้ง ใจที่ ใคร่ครวญคิดปรุงแต่งอดีตอนาคต อีตัวนี้นะครับท่านผู้ชมครับ มันทำงานของมันตามลำดับอย่างเป็นธรรมชาติเหมือนกัน พอมันทำไปนะครับมันรับรู้รับรู้เสร็จมันรู้สึกชอบไม่ชอบมันเฉยเฉยแล้วมันก็จดจำเอาไว้แล้วหลังจากนั้นมันก็ไปปรุงแต่งบวกกับความเป็นตัวเรา มันทำงานอย่างเป็นระบบของมันเป็นธรรมชาติแบบนั้นแต่ภายใต้ธรรมชาติ ของการปรุงแต่ง ที่นำไปสู่การสร้างกรรมผ่านมโนกรรมวจีกรรมกายกรรมมันจะมีเครื่องมือทำงานอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นด้านตรงข้าม นะ เรียกว่าสตินะเราจะเรียกมันว่าเอกภาพด้านตรงข้ามนะมันก็ทำงานนะครับ ไปด้วยกัน คือตัวสติ อ่า ทีนี้ ท่านผู้ชมครับ อีกกระบวนการปรุงแต่งที่มันทำให้เกิดสิ่งเราเรียกว่ากิเลสเนี่ยนะครับ มันเกิดของมันไปตามธรรมชาติ อิสติของ มัน มันก็ทำงานไปตามธรรมชาติอ้าวตอนนี้เราเห็นแล้วเข้าใจไปแล้วก่อนหน้านี้พูดว่าร่างกายก็เป็นไปตามธรรมชาติ จิต ก็เป็นไปตามธรรมชาติ เมื่อเข้าใจมันทั้งสองอันแล้วนะมาปรุงแต่งมันก็ทำของมันไป นะ อย่าไปซีเรียสกับมัน นะเพราะอะไรเพราะมีเครื่องมืออีกอย่างคือสติ ที่จะทำให้รู้ เพราะฉะนั้น ถ้าเวลามันปรุงแต่งทำให้เกิดอารมณ์เกิดกิเลส ไป คิดไปทุกข์ไปร้อนมัน <laughs> มันปรุงแต่งซ้ำ อันนี้แหละครับที่นำพาไปสู่โรคซึมเศร้าเป็นบ้าเป็นบอเป็นอะไรก็ว่าไป มันก็เป็นไป มึงจะเป็นอะไรก็มึงก็เป็นของมันไปตามธรรมชาติ อ่ะมันมีสติ เราก็เอาสติเนี่ยมารับรู้ ทีนี้ เมื่อกี้ ผมเรียนว่ามันมีคุณสมบัติสองอย่างคือทำงานได้ทีละอย่าง กับทำซ้ำๆเราก็ต้อง มาดูกระบวนการธรรมชาติของมันตรงนี้ว่ามันเกิดไปตามธรรมชาติ พ่อแม่ครูอาจารย์ถึงสอนเราว่ารู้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 ซื่อๆรู้เฉยๆพระพุทธเจ้าบอกว่า ให้รู้เหมือนกับแม่วัวยืนเคี้ยวเอื้องชำเลืองมองลูกคือไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้องไปเฝ้าไปเกาะติดมันความหมายมันก็คือรู้รู้ไปตามธรรมชาตินี่ไง ความหมายของธรรมชาติ มันสัมพันธ์กับหลายธรรมชาติ จากธรรมชาติของกฎแห่งกรรมธรรมชาติของร่างกายธรรมชาติของจิตที่นำวนพาไปสู่ความเป็นกฎแห่งกรรมพอเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้หมดว่าธรรมชาติมันเป็นแบบนี้ และมันเป็นกระบวนการของมันไป ดังนั้นถ้าเราอยากจะหลุดพ้น ย้ำเลยมันไม่ใช่เรื่องความศักดิ์สิทธิ์ มันไม่ใช่เรื่องที่ใครจะมาช่วยอะไรใครได้เพราะพระพุทธเจ้าก็บอกว่าท่านก็ช่วยไม่ได้ เมื่อท่านบอกว่าท่านก็ยังช่วยไม่ได้แล้วท่านบอกว่าใครล่ะจะช่วยได้ ก็เรานั่นเองอัตหิอัตโนนาโถ ที่อัตนิอัตหิอัตโนนาโถเนี่ยมันจะมาช่วยได้ตอนไหนช่วยอย่างไรก็ช่วยก็คือการรู้ธรรมชาติในการทำงานของจิตและร่างกาย นะครับ และคุณสมบัติของมันวิธีการมันมีก็คือการรู้ ไปตามธรรมชาติมัน เนี่ยแบบนี้แหละครับท่าน ผู้ชมครับ รู้ไปแบบนี้เรื่อยๆผมรับรองท่านรู้แบบนี้ไปรู้แบบนี้ไปนะครับท่านก็ ดูลมหายใจไป ทำไมมาดูลมหายใจ เพราะดูลมหายใจ มันจะไปประกอบเข้าคุณสมบัติของจิตที่บอกมันทำงานได้ทีละอย่างท่านดูลมหายใจ ท่านก็คิดปรุงแต่งไม่ได้ มันเป็นแบบนั้นจริงเพราะมันทำงานได้ทีอย่าง แต่ถ้ามันกลับมาคิดท่านก็อย่าไปซีเรียสอ๋อรู้ไปไหมคิดไปว่ากลับมาดูลมหายใจ นะพอกลับมาดูลมหายใจมันก็ลืมทีนี้พอเราทำซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆดูไปสบายๆนะแบบแม่วัวเคี้ยวเอื้องชำลอง มองลูกน้อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่จะบังเกิดขึ้น ก็คือมันจะเกิด สภาวะ การปล่อยวางตามธรรมชาติ ไม่ใช่เพราะเราอยากไปปล่อยวาง เพราะเราปล่อยวางไปตามธรรมชาติไปปะ มันก็เกิดสภาวะ ความว่างติดตามมา ความว่างนั้นมันไม่ใช่ว่างตอนนั่งหลับตาแล้วรู้สึกว่าว่าง มันว่างก็คือมันเห็นอะไรต่างๆทุกอย่างมันได้ยินอะไรต่างๆทั้งหมดเลยครับแต่ มันไม่คิดอะไร มันก็เฉยๆนะ เฉย แบบหยาบๆก็คือเดี๋ยวกูตาย เฉยแบบลึกขึ้นมาอีกก็มันไม่มีอะไรจริง ตัวเราก็ไม่จริงสิ่งที่เราเห็นก็ไม่จริงที่ได้ยินก็ไม่จริงที่กินก็ไม่จริงนะ อะไรทุกอย่างทุกอย่างมันไม่จริงทั้งสิ้นเพราะมันไม่จริงทั้งสิ้นมันวิวัฒนาการขึ้นในความคิดเราเรื่อยๆตกผลึกขึ้นเรื่อยๆวันหนึ่งมันก็สบายและท่านผู้ชมจะเข้าใจเองว่าความหมายของคำว่าสบายจากการปล่อยวางไปสู่ความว่างสบายมันเกิดวัฏจักรอย่างนี้ขึ้นในจิตใจเมื่อไหร่นะครับ ความทุกข์มันก็หดหายไปซึ่งนั่นหมายความว่าเรากำลังเข้าสู่วิถีแห่งการที่จะหลุดพ้นไม่เวียนว่ายตายเกิดต่อไปอนุโมทนาทุกท่านครับสวัสดีครับ
ทำประกันภัยรถยนต์กับทิพยประกันภัยดียังไงดูนี่ค่ะ
หืมรถชนครับพี่
เดี๋ยวแม่โทรเรียกประกันฮัลโหล มาไว
น้ำครับ
หายใจ
ไม่มากเรื่อง
ต่อเลยค่ะ
ทิป Smart Assist บริการพิเศษ พร้อมดูแลคุณทุกสถานการณ์
ครบทุกประกันภัยรถยนต์จากทิพยประกันภัย ชั้นหนึ่งเริ่มต้นเพียง สี่พันเก้าร้อย บาท